ภาวะกรดเกินในร่างกาย เสี่ยงที่จะทำร้ายน้องสาวได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ วันนี้นะกิฟต้องบอกแบบนี้ว่าอาการกรดเกินในร่างกายเนี่ยคนเรานะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะมันก็ไม่ดีทั้งนั้นและกิฟได้พูดในคลิปที่ผ่านมาเกี่ยวกับความเป็นกรดและด่างในช่องคลอดของเราด้วยว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะพยายามทำให้มันสมดุลและไม่อยากให้กรดอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฉะนั้นแล้ววันนี้กิฟจะมาแชร์อาหารที่มีความเป็นกรดสูงที่ทำที่มันอาจจะส่งผลให้ช่องคลอดของเราเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นหรือเสียสมดุลนั่นเองนะฉะนั้นสาวๆนะถ้าอยากดูแลสุขภาพอยากดูแลช่องคลอดให้มีสุขภาพดีนะก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้หน่อยหรือรับประทานอาหารเหล่านี้ให้มันลดลงหน่อยกันแล้วกันนะคะอาหารชนิดที่หนึ่งนั่นก็คืออาหารเกี่ยวกับข้าวที่ข้าวขัดสีหรือข้าวขาวที่เราทานทั่วไปเออเฮ้ยอ้าวทำยังไงล่ะก็ลดปริมาณลงหน่อยหรือบางคนถ้าให้ดีนะหันมาเป็นข้าวกล้องหรืออาจจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะดีที่สุดนะถ้าสามารถทำได้เนาะนั่นคืออาหารชนิดที่หนึ่งนะคะและอาหารชนิดที่สองนั่นก็คืออาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากน้ำตาลทรายโดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาวอืมไม่ว่าอาหารเค้กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาจากน้ำตาลทรายขาวนะอันนี้กิฟได้บอกไปแล้วว่าความหวานเนี่ยอาจจะไปก่อเกิดให้ทำให้เกิดความเป็นกรดในช่องคลอดของเราและมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้นะฉะนั้นแล้วควรจะหลีกเลี่ยงนะผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำมาจากน้ำตาลนั่นเองนะคะนั่นคืออาหารชนิดที่สองนะคะและชนิดที่สามง่ายๆเลยก็คือขนมหวานอืมไอศครีมอย่างเงี้ยน้ำอัดลมที่ทำมาจากน้ำตาลเนาะพวกนี้นี่เป็นอะไรที่แบบไปช่วยเพิ่มกรดในช่องคลอดของเราอะแล้วเสี่ยงที่จะให้เราอะติดเชื้อได้ง่ายฉะนั้นสาวๆอะควรจะหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงบ้างหรือลดปริมาณการทานลงก็ได้ในแต่ละสัปดาห์อาจจะทานแค่ครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะไม่แนะนำให้ทานตลอดหรือทานทุกวันอันนี้ไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกแบบว่าเอ้ยคลายเครียดมากขึ้นนะแต่กลับกลายเป็นว่าเราอาจจะเครียดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำหากเราเป็นโรคหรือหรือเป็นโรคร้ายเกี่ยวกับช่องคลอดของเรานะคะนั่นคืออาหารชนิดที่สามเนาะและอาหารชนิดที่สี่นั่นก็คือเนาะของหมักของดองน้ำส้มสายชูอันนี้ห้ามอันนี้ห้ามนะของหมักของดองน้ำส้มสายชูอันนี้เป็นของชอบของสาวๆเลยถูกต้องไหมคะแต่เราก็ควรที่จะประมาณตนหน่อยเนาะเวลาทานก็ทานแบบเออหนุกหนานได้แต่ว่าบางช่วงที่เราต้องแบบเออยิ่งเป็นช่วงตกขาวยิ่งเป็นช่วงเป็นเชื้อราในช่องคลอดเนี่ยควรควรจะงดไปเลยนะของหมักของดองซึ่งมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพแล้วมันจะเพิ่มความเป็นกรดในร่างกายของเราค่อนข้างเยอะแม้เราจะทานยาอะไรเข้าไปนะแล้วเรายังทานพวกของหมักของดองพวกนี้ก็ยากที่จะหายดีหรือหายขาดหรือหายจากอาการที่เราเป็นอยู่เผลอๆทำให้ร่างกายหรืออาการของเราที่เป็นอยู่แย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นอยากหลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูถ้าให้ดีนะเปลี่ยนไปเป็นน้ำมะนาวแทนแล้วกันนะถ้าต้องการความเปรี้ยวเนาะเพราะว่าอยากแนะนำเป็นน้ำส้มสายชูเพราะทานเข้าไปมากๆมันก็ไม่ work ต่อร่างกายเรานั่นเองนะคะนั่นคืออาหารชนิดที่สี่ เนาะและชนิดที่ห้านั่นคือชากาแฟและแอลกอฮอล์ค่ะเออหลายคนแบบเฮ้ยชากาแฟเลยเหรอทรมานสุดๆเลยเป็นอาหารที่แบบทรมานสำหรับสาวๆเลยแล้วเราไม่รู้ตัวด้วยเพราะเราทานบ่อยโดยเฉพาะสาวออฟฟิศเออทานบ่อยมากนะอืมไม่ว่าจะเป็นคุณครูหมอพยาบาลส่วนมากเขาก็ทานกันเนาะบางทีก็ลืมนึกถึงตรงนี้ไปนะแล้วก็บางคนไม่รู้เพราะเราก็ทานบ่อยบางคนติดชาเลยแหละเออหรือว่ากาแฟนี่ขาดไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันตื่นอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บต้องบอกแบบนี้ว่าตัวนี้แหละเป็นตัวหนึ่งที่ที่ทำให้แบบเออน้องสาวเราไม่ work อ่ะเออเรื่องชากาแฟนี้ถ้าอยากดูแลจริงๆอยากให้งดไปนะแล้วอย่างเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นครีมเทียมเข้ามามันมีน้ำตาลเข้ามามันก็ยิ่งทำให้ช่องคลอดของเราเนี่ยแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่รู้ฉะนั้นแล้วถ้าฟังคลิปนี้แล้วพยายามที่จะลดงดนิดนึงละกันเพื่อสุขภาพช่องคลอดของเราที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะและก็ชนิดสุดท้ายนั่นคือชนิดที่หกคืออะไรเอ่ยเต้นเต้นเต้นอันนี้คือแบบทรมานจิตใจหลายๆคนนั่นคือเนื้อทุกชนิดเลยค่ะเนื้อสัตว์ อืมรวมแม้กระทั่งนมวัวด้วยซ้ำเออซึ่งแบบอ้าวแล้วงั้นเรากินอะไรอ่ะเออในเมื่อว่ากินได้ค่ะกินได้เรื่องพวกนี้แต่อยากให้มันลดนิดนึงเออพูดง่ายๆคือความเป็นกรดเนี่ยจะเป็นพวกประเภทเนี้ยแต่ความเป็นด่างจะเป็นพวกประเภทแต่ผักผลไม้อย่างเงี้ยเราก็ทดแทนพวกเนื้อสัตว์โดยการใส่ผักผลไม้เข้าไปแทนมันก็ช่วยสมดุลในร่างกายแล้วพูดง่ายๆโอเคสัตว์เนื้อสัตว์กินแล้วมีความเป็นกรดก็จริงแต่เราไม่ควรกินมากเกินไปควรจะบวกด้วยผักและผลไม้เพื่อให้มันสมดุลกันเราควรจะเสริมความเป็นด่างเข้าไปด้วยปกติเราก็ทานกรดอยู่แล้วแค่เพิ่มด่างเข้าไปเล็กๆน้อยๆแล้วลดปริมาณกรดให้มันลดลงหน่อยก็แค่นั้นก็พอแล้วนะคะไม่ต้องแบบว่าปรับเปลี่ยนไม่ใช่ไม่กินเลยเป็นไปไม่ได้เนาะกินได้ทานได้แต่ว่าแค่แบบลดปริมาณลงหน่อยแล้วมันก็จะดีต่อช่องคลอดของคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ